ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สาม โรงเรียนวัดนาขุมครับ สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ฤทธิ์งามเขียว ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดนาขุม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันนะครับ ผมเป็นครูประจำชั้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และสอนในรายวิชา สังคมศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนในรายวิชาแนะแนว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สำหรับงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายนะครับ ได้แก่ หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล สอง แอดมินดูแลเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนวัดนาขุม สาม กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายครับ ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตนประกอบด้วย เรื่องที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน คณะครู และผู้บริหาร ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีการปฏิบัติทางราชการ ทั้งในและนอกเวลาราชการ เรื่องที่สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ คือ มีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาต่อศิษย์ หมั่นกระทำความดีทั้งกาย วาจา และใจ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ เรื่องที่ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าร่วมกับคณะครูในโรงเรียนวางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยการเข้าร่วมการอบรม และเข้าร่วมการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาและจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ เรื่องที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตลอดจนถ่ายทอดความรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกให้แก่เด็กนักเรียนเพื่อให้สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ดำเนินชีวิตเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เรื่องที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ เต็มเวลา ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมานะในการคอยช่วยเหลือและให้การปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ และเป็นกำลังใจให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เรื่องที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรัก ศรัทธา และซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร พัฒนาตนเองและพัฒนางานเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ประกอบด้วย เรื่องที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ทักษะกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การเรียนรู้แบบบูรณาการ และการลงมือปฏิบัติทำจริง ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้อย่างกว้างขวาง และเมื่อจัดการเรียนรู้แล้ว ข้าพเจ้าได้วัดและประเมินผลตามสภาพจริง ทำให้ค้นพบปัญหาและนำไปสู่การพัฒนา เรื่องที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ เช่น การจัดห้องเรียนให้สะอาด การจัดป้ายนิเทศต่างๆ เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน เรื่องที่ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมการอบรม ศึกษาหาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ และพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ ต่อไป เรื่องที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ความก้าวหน้าทางวิชาชีพ เรื่องที่ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มบริหารงานบุคคล งานกิจกรรมขับเคลื่อนสถาบันหลักของชาติ งานประชาธิปไตยโรงเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรื่องที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน สามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว